No and Low Code Channel สวัสดีครับ มาต่อที่ React นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ navbar กันนะครับ ก่อนอื่นก็ไปที่ Bootstrap นะครับ แล้วก็หา navbar มาสักหนึ่งตัว โดยผมจะเลือก navbar ธรรมดาตัวนึงครับ Copy มาเลยครับอื่นก็มาที่อ่ามาที่แอปนะครับ Component App เนาะ Component App เดี๋ยวเราจะเอา navbar มาใส่กันนะครับ เดี๋ยวผมเอาเป็นสร้าง สร้างใหม่แล้วกันนะครับ สร้างใหม่แล้วกัน อ่าสร้าง Component ใหม่นะครับ Component ใหม่นะครับ script เหมือนเดิมครับ Copy สองชุดนะใช้ check ext นะครับ checkและ b a b a แล้วก็ copy มาครับ แท็กปิดในก็ใส่จะใส่ชื่อเป็น function component ปิดตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ component nav นะครับ nav nav bar นั้นก็ return นะครับ return return nav นี่ก๊อปลงมา มี component เดียวโอเคครับ จากนั้นเปลี่ยนเป็น class name copy อย่างเร็วนะครับ วางลงไป กดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ ให้เขาเลือกเฉพาะ class นะครับ ที่ตรงกัน แล้วก็ class name มา กดตรงนี้ครับ repeat all เปลี่ยนแบบรวดเร็วครับ disable ตัวนี้เอาออกไป นี่จะเอาผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น login นะครับ login h ตัวนี้ออกไป login นะครับ ก็ register จะทำ register เพจเอาออกไป เอาไว้ก็ได้เพจ home นะครับ home แต่อันนี้เอาออกไปนะครับทำหน้า home สักหนึ่งตัว Nav copy นะครับ การ copy nav มา เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ ก็ จะ hello react เอาออกไปนะครับ เอาออกไม่ใช่แหละ ตรงนี้ใส่ nav ลงไป การเปิดแท็ก นะครับ เปิดแท็ก refresh ครับ เย่ได้ nav มาแล้วนะครับ nav bar มาแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ โดยคลิก แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นหน้า register home อ่า login หรือว่า home นะครับ ก่อนอื่นให้สร้างนะครับ สร้าง component register ขึ้นมา จะแยกหรือว่าเอาไว้ในสคริปต์เดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมแยกแล้วกัน แยก แยกเหมือน nav bar เนี่ยครับ แยก เผื่อบางทีเราจะแยกไฟล์นะครับ ผมเลยให้แยกเป็นอย่างนี้ไว้ Copy อืม เดี๋ยวผมลบด้านในออก ใส่ div ครับ div ก็ เอช หนึ่ง ครับ slash เอช หนึ่ง if text center นะครับ โอ้ ใส่ class name ด้วยนะครับ class name class name กับเท่ากับ text center อันนี้ register นะครับ ใส่ไว้ตรงนี้ เอาแค่ข้อความนะครับ ข้อความ โอเค อันนี้จะเป็น component ของ register เนาะ ผม copy อีกนะครับ อันนี้เป็นการ copy อย่างเร็วนะครับ ก็คือวิธีก็คือกด shift แล้วก็ alternate นะครับ ลูกศรลงล่างหรือขึ้นลงนะครับ จะเป็นการ copy อย่างเร็วนะครับ นี้ผมก็จะให้เป็น home ตัวมี home โอเคได้แบบนี้แล้วนะครับ home แล้วก็ เดี๋ยวปุ่ม log out เนาะไว้ก่อนละกัน log out ตุ๊บๆแต่ตัวนี้ตัวนี้อาจจะต้อง เดี๋ยวเราจะย้ายหน้าแล้ว ย้ายหน้าเข้าไปแล้ว พึ่งนะครับ เอาไว้ก่อน ครับอ่า จากนั้นนะเราต้องไป มาที่ เดี๋ยวผมเปิดแท็กก่อน ปิดแท็กเขาก่อนนะครับ มาที่ React Router ดี โอ เอ็ม นะครับ React Router ดี โอ เอ็ม จะต้องเปลี่ยน CDN ก่อนนะครับ CDN ตอนแรกน่าจะเป็นเวอร์ชันหกเนาะ ผมต้องใช้ใช้เวอร์ชันนี้ครับ เวอร์ชันห้าจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ เขาจะใช้ React Router ดี โอ เอ็ม ได้ เวอร์ชันห้าจุดศูนย์ นะครับ React Router ดี โอ เอ็ม ปุ๊บ ปุ๊บ เอเลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เอให้ import ตัวนี้เข้าไปนะ browser router แล้วก็ route แล้วก็ link แล้วก็ switch นะครับสี่ตัวนี้ ก่อนอื่นเอา browser router มาก่อนครับตัวแรก ก็ไปหา แอปนี่ตัวนี้ root root app เอามาครอบเขาครับ เอามาครอบเขา ครอบแอปไว้แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ browser router ไอแอปตัวนี้สามารถใช้คำสั่งพวกของ router ได้นะครับ จากนั้น กลับไปที่ import ใหม่นะครับ ขออนุญาตเรียกว่า import เนาะ ตรงนี้ผมจะเรียกเป็นว่า import นะ จากนั้นเอาสวิตช์นี่มา สวิตช์ตัวนี้ครับ สวิตช์ เลื่อนลงไปเลื่อนลงไปเลื่อนลงไป ตรง nav ตรง nav มาใต้ข้าง nav นะ วางสวิตช์ลงไป แบบนี้ครับ แบบนี้ เลื่อนขึ้นไปอีกนะครับโอ้ย มาหาเล้าครับเล้าตัวนี้เล้า ไอสวิตช์ใส่เล้าลงไปนะครับ ปุ๊บเปิดปุ๊บปุ๊บ แบบนี้ครับเล้า แล้วก็ในเล้าพิมพ์ path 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 แล้วก็นี้อะไรผมจะให้เป็น login แล้วก็เอา component login นะครับมาใส่ไว้ในนี้ นี่ login เอาออกมาปุ๊บวางนะครับ นี่ login นี่ครับ path login แล้วนี้ก็เอาออกไปเราไม่ได้ใช้แล้ว นี้ path login นะครับ ออกมาอีก register นี่มา ก็ component ของ register นะครับ register อ่า register จะมีอ่าอีกอันนึงก็จะเป็น home O M E home โอเค home จากนั้นก็มาที่ nav ครับ ไปที่ nav เรา นี้เดี๋ยวเราจะทำการเปิดแท็กไว้เลย มาที่ nav แท็กก่อนนะครับ โอเค จากตอนแรกเป็น A นะครับ เป็นแท็ก A นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นลิงก์ที่ อ่า ผมให้ประกาศไว้ตรงนี้แล้วเนาะ เราก๊อปนี่มา ก๊อปมาก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาอยู่ของแท็กแอปเนาะ เราต้องย้าย อ่ะ ก๊อป ไม่ใช่ย้ายนะครับ copy มาไว้นี่ในแท็ก Babel ของเขานะครับ ในแท็ก Babel เนี่ย บา ก็เราจะใช้แค่ลิงก์นะครับ อันหนึ่งลบก็ได้ ใช้ใช้แค่ลิงก์ แทนแท็ก A เนาะ แต่ว่า อ่ะแท็ก A อาจจะต้องเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกับ ซี เอส เอส เนาะ มันจะเกี่ยวเนื่อง ซี เอส ของ Bootstrap นะครับ ก็ลิงก์ใส่ใส่แบบนี้ ลิงก์ slash link ปกติ เดี๋ยวผม enter ลงมาสักหน่อย ครับ ลิงก์ ก็ใส่ to นี้ครับ แล้วก็ไปที่ home อ่ะ home ก็เป็นอย่างนี้ ว่างเปล่า home เป็น slash ตัวเดียวเนาะ enter ลงมา ทำการ copy อ่ะ register พิมพ์เล็ก ไป login login นะครับ การปิดแท็กก่อน Home Register Login นะครับ มาเช็คก่อนนะครับว่า ตรงกันไหมนะครับ Login อ่า นี่ Home นี่ Home ต้องเป็นอันนี้ ก็ e มันจะต้องมีแบบว่า default เนาะ default ว่าให้มาเปิดที่ Home ก่อนหน้าแรก เอาไว้ก่อนแล้วกันครับ refresh ก่อน อ่ะ เอามา Home ละ นี่ครับหน้าแรก เดี๋ยวกดไปที่ Login ครับ โอเค ได้แล้ว Login ที่ Register โอเค กด Home Register Login นี่เราได้แล้วครับ ได้แล้ว ตึ๊บตึ๊บ โอเคครับ โอเค เรียบร้อยเราได้แล้ว เดี๋ยวลองก่อนทำงานปกติไหมครับ โอ้ย โอเค มีปุ่ม log out ผมโอเค ปุ่ม log out เดี๋ยวย้ายปุ่ม log out มาไว้ข้างบนนะครับ ย้ายปุ่ม log out is is login อ่า เดี๋ยวเราจะย้ายปุ่ม log out ไปไว้ใน เดี๋ยวลองเอาปุ่มมาก่อนครับ ใส่ที่ nav เนาะ นี้อ่าแล้วเขาใช้ div ตัวนี้ ถ้าเราเอาปุ่มมาไว้เลยอาจจะ มีปัญหาได้เนาะ ผมลองก่อนนะครับ คลิกตัวนี้ตัดทิ้งไปก่อน การทดสอบ refresh เอ๊ logout มาแล้ว โอเคครับ logout มาแล้ว งั้น ย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับเอาปุ่มไว้ handle logout เดี๋ยวฟังก์ชันนี้ต้อง นำมาใส่อย่างนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ตรงนี้ handle logout เดี๋ยวเราจะส่งมา แล้วก็อีกอันนึงก็น่าจะเป็น is login เนาะ ย้อนกลับมาที่แอปก่อน มองยาก เริ่มมองยากแล้วนะครับ ก่อน มาที่ navbar โอเคนี่เจอ navbar แล้ว enter ลงมา แล้วก็ใส่ handle logout มา เท่ากับแบบนี้ handle logout แล้วก็ is login อ่าตัวนี้ส่ง is login ลงไปด้วย เพราะว่าเราจะซ่อนปุ่มนะครับ ซ่อนปุ่มไว้ด้วย แล้วก็มา copy เลยเนี่ย copy เงื่อนไขตัวนี้ ผมจะคัดไปเลยดีกว่า คัดไป เปิดแท็ก ที่ nav ห้าปุ่ม เอาที่เราก๊อปอ่าคัดมาวางลงไป แล้วก็ is login นะครับ นี่เอาใส่ไว้ ก็จะได้ handle logout กับ is login เปิดแท็ก ทำการทดสอบ ตรงนี้ไม่มีนะไม่มีไม่มี logout กดปุ๊บ login ทำการ login O E O E นะครับ นี่ logout โผล่มาแล้วทำการกด logout refresh โอเคนะครับทำการ login ใหม่ทดสอบทำการ refresh โอเคนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวก็จะมาซ่อนปุ่ม login เนาะ login แล้วก็ให้ปุ่ม login หาย ก็มาที่ nav นี่แหละก๊อปตัวนี้มาเนี่ยก๊อปแท็กก่อนครับ ที่ login login อ่านี่ตรงนี้ login วางลงไป แล้วก็ปิดปีกกาให้เขา แล้วก็ enter ลงมาสักหน่อย ย้ายตัวนี้ครับเข้ามา ก็เอาสัญลักษณ์ตัวนี้ออก ก็คือถ้า login อยู่ ยังยังไม่ login ถ้ายังไม่ login ก็โชว์ครับใช่ไหมลอง refresh ก่อน refresh นะครับ เอ login โอเคครับ logout โอเค แต่ว่าผมจะทำอย่างนี้ทำไมนะนี่ผมจะทำทำทำไม ปุ่มเขาก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนาะเราก็แค่นะครับนี่ก๊อปนี่มาเลย เดี๋ยว enter ลงมาสักหน่อยก่อนผม enter ลงมาสักหน่อยก่อน อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้ด้วย ก็เอานี่ปุ่มมาไว้ตรงนี้ ก็เปลี่ยนเป็น login แล้วกัน O G I N ส่วน login ไม่ใช่ on click เนาะ เป็น link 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 จะดูยากหน่อยนะ on click ออกไปอ่าอันนี้ก็ลบทิ้งนะครับ อันนี้ enter ลงมาหน่อยให้มันดูสวยๆหน่อยครับ เกือบแล้วเกือบแล้วนะครับ เปิดแท็กก่อน refresh อุ้ย อัน อันนี้นะครับ ฟอนต์ ฟอนต์โดนกลืน น่าจะโดนกลืนจากที่เป็นลิงก์นะ อาจจะต้องใส่ ผม ลอง ตัด button ออกนะครับ แล้วก็เอา class ของ button มาใส่ที่ลิงก์เลย refresh โอเค ได้แล้ว ปุ๊บ login โอเค กลายเป็น logout กดมานี่ครับโอเคครับ กดได้ปกติ logout อ่า เรียบร้อยกลายเป็น login กด login ใหม่ อ่า register home นี่ครับปึ๊บ อ่า เรียบร้อยเราก็จะได้การเปลี่ยนหน้าแล้วครับ เปลี่ยนหน้า กดไปหน้าต่างๆได้นะ แล้วก็กด ล็อกอินอะไรได้ สำหรับ อี พี นี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ